จีรา
แบตหมด
อ๋อเหรออุ้ย สวัสดีครับ
ข่าวใหญ่แล้วนะคะข่าวใหญ่แล้วค่ะ
ผมเปล่าครับ ผมผมผมเปล่าครับผมขอโทษครับ
มันจริงไหมคะมันจริงไหมคะ
<laughs> เปล่าครับ
เข้าเข้าประเด็นเลยได้ไหมคะ
จ้าเอาเลยครับเรื่องอะไรเอ่ย อ๋อ
ก็อยากคุยเรื่อง moment ที่ไดยื่นมือเข้ามาช่วยเรื่อง
โอ้โหน่ารักน่ารักมากจริงๆ
เอาเรื่องที่เรารวบรวมตั้งใจ ความตั้งใจของเราที่ไป
โอเคความตั้งใจก็คือเริ่มจากพูดคุยกับพี่เล็กพี่ใหญ่นะครับแล้วก็มีพี่ๆทหารเนี่ยเขาส่งขอความช่วยเหลือมาว่าเขามียังมีขาดแคลนอะไรบางอย่างที่เขาต้องการใช่ครับทีมใจถึงใจนะครับแล้วก็เราก็เลยบอกว่าโอเคเดี๋ยวเราจะลองโพสต์แบบเรียอะไรแบบสมทบทุนกับกับแฟนๆคลับของเราดูว่าเราจะสามารถช่วยอะไรได้บ้างอะไรเงี้ยก็เลย ก็เลยประกาศโพสต์ไปแล้วปรากฏว่าตอนนั้นอะแต่ก่อนเราทำบุญเราก็ใช้บัญชีส่วนตัวนี่แหละฮะแล้วก็ไม่ไม่เคยเกิดอะไรขึ้นแต่ว่าครั้งนี้เหมือนแบบว่าทุกคนก็เห็นโพสต์นี้แล้วก็ร่วมกันบริจาคแล้วปรากฏว่า เงินมันรันเข้ามาเนี่ยเยอะมากมันผิดปกติบัญชีเลยโดนระงับเพราะว่าเขาคิดว่าเป็นบัญชีม้า <laughs> ก็เลยเดือดร้อนว่าจะต้องไปแบบเอ่อไปที่ธนาคารแล้วก็ปรากฏว่าจะต้องแบบยื่นเอกสารอะไรเยอะแล้วเราก็ร้อนใจครับว่าตอนนั้นว่าแบบเอ๊ะมันจะทันไหมธนาคารเขาจะช่วยเราแบบเรื่องบัญชีไหมอะไรอย่างเงี้ยครับก็คือโพสต์นั้นน่ะพอที่เราโพสต์ว่าเอ้ยแย่แล้วตอนนี้เรามีปัญหาอยู่อะไรอย่างเงี้ยก็อยากจะให้แบบธนาคารช่วยหน่อยอะไรเงี้ย ก็พี่ไดอะส่งไดเรกเข้ามาเลย คือส่งไดเรกเข้ามาทั้งที่เราอะเราอะ เราเราไม่ได้สนิทกันแบบว่าเอ้ยพี่เป็นไงอะไรเงี้ยคือเขามาเขาแบบพี่ไดน่ารักมากที่ว่าเขาส่งมาพี่ เงินของพี่อ่ะหนูเห็นแล้วสี่แสนกว่าใช่ไหม พี่มาเอาที่หนูก่อน มาเอาไปช่วยคนก่อนเลยแล้วหนูหนูเติมให้เป็นห้าแสนเลยอะไรเงี้ยแล้วเขาบอกแบบหนูไม่ได้มีเงินเยอะนะแต่ว่าหนูพร้อมจะช่วยพี่ เราแบบน้ำตา <laughs> แล้วก็แบบว่าพี่ไดแบบขอบคุณมากเลยอะไรเงี้ยคือคือด้วยความขอบคุณเพราะว่าบอกว่าตอนนี้เราติดต่อธนาคารแล้วคือมันไม่ได้เกี่ยวกับว่าช่วยหรือไม่ช่วยแต่มันรู้สึกว่าแค่เขาแบบส่งเข้ามาว่าแบบเอ้ยเขาแบบพร้อมจะช่วยเหลือแบบ ทุกคนอะไรเงี้ยคือมันไม่ได้ร้องไห้เพราะว่าเขาช่วยเราไงมันคือมันคือเขาช่วยพี่พี่ทหารด้วยอะไรเงี้ยก็เลยแบบแลกเบอร์กันแล้วก็คุยแล้วก็แบบไม่ไม่เป็นไรผมติดต่อธนาคารแล้วแต่เขาบอกว่าเอ้ยถ้าไม่ได้พี่บอกหนูเลยนะอะไรเงี้ยเราก็แบบซึ้งใจแล้วเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราอยากให้ทุกคนได้รู้เรื่องนี้แล้วอยากให้ คือเขาเป็นคนน่ารักและเขาเป็นคนนิสัยดีอย่างเงี้ยเราก็อยากให้ทุกคนได้รับรู้เรื่องนี้ของพี่ไดไดอาน่าอะไรเงี้ยฮะแล้วโพสต์ไปก็ปรากฏว่าทุกคนก็แบบโอ้ชื่นชมอะไรเงี้ย
คือในมุมที่คนที่คุยกันคือเราเป็นคนบอกเองว่าคุยกันน้อยมาก
ใช่
กล้าไว้ใจเราแล้วยื่นมือเข้ามาเลยอะไรเงี้ย
คือผมเจอกับพี่ไดเนี่ยอารมณ์ประมาณว่าเนี่ยอารมณ์ไปช่วยน้ำท่วมวันสร้างสุขแล้วเรือสวนกันอย่างเงี้ย คือเรือสวนกันสวัสดีครับสวัสดีครับเอาไปก็เข้าไปคือเราเจอกันประมาณอย่างนี้เลยแต่ว่าเขาสามารถที่จะแบบเฮ้ยพี่ลุยอะไรอย่างเงี้ยคือเขาจะเป็นแบบ อารมณ์เหมือนผู้หญิงแมนๆที่รู้สึกว่าพี่ลุยเลยถ้าพี่จะช่วยชาติไปเดี๋ยวหนูช่วยอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าเออเขาน่ารักมากเขาเจ๋งมากเลยอะไรเงี้ย
คือเราก็จัดการ ธนาคารได้
คือสุดท้ายธนาคารอ่ะทางธนาคารเขารู้ว่าเออเราเราอ่ะเป็นเราต้องทำใช้เงินในบัญชีเพื่ออะไรอะไรเงี้ยครับเขารีบจัดการให้เลยซึ่งธนาคารน่ารักมากครับเพราะว่าปกติแล้วตามตามหลักแล้วเขาก็ควรจะต้องอายัดบัญชีเราจริงๆแหละเพราะว่าเราดูจากเงินเข้าเราก็ตกใจเหมือนกันเพราะว่าสองชั่วโมงเงินมันเข้ามาเกือบห้าแสนนะครับเขาก็เลยต้องอายัดคือคือมันก็สมควรน่าสงสัยนะฮะ
เท่ากับว่าตอนนี้เราก็ได้กัลยาณมิตรเพิ่มมาอีกแล้ว
ได้ครับแล้วก็พี่ไดเขาบอกเฮ้ยเรามีเบอร์กันแล้วนะมีอะไรบอกเลยอะไรเงี้ยส่วนใหญ่เราก็ก็จะอยู่ในแวดวงเนี่ยฮะได้แก๊งที่แบบโอเคเดี๋ยว ไปช่วยเรื่องนี้กันอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะกลายเป็นแก๊งเดียวกันหมดอะไรเงี้ยครับ
ครั้งนี้เราทำให้เห็นน้ำใจคนไทยยังไงบ้างแม้คนในวงการนอกวงการ
โอ้โหทุกคนน่ารักมากนะฮะหนึ่งหนึ่งในนั้นมีอีกคนก็คือนุ้ยสุจิราคือพอรู้เรื่องก็โทรเข้ามาแบบพ่อจะเอาอะไร อะไรอย่างเงี้ยรู้จักบริษัทนี้นี้ติดต่อมาให้ได้หมดเลยอะไรเงี้ยแล้วก็พี่น้องดาราอีกหลายคนที่แบบเขาก็ไม่ได้ประสงค์จะออกนามแต่เขาก็ร่วมบุญมามาทำบุญครั้งเนี้ยมันทำให้รู้เลยว่าในยามที่ประเทศเรามีปัญหาในยามที่ประเทศเราแบบ กำลังประสบกับภัยบางอย่างอะไรเงี้ย เอกลักษณ์ของคนไทยคือเราจะร่วมร่วมมือร่วมใจกันแล้วเราจะเป็นหนึ่งเดียวกันได้ในช่วงเวลาที่ที่ที่มีภัยอย่างนี้มันมันสมกับเพลงชาติเราอะไทยนี้รักสงบแต่ถึงรบไม่ขาดจริงๆครับ
ได้คุยกับไดไว้ยังไงบ้างหลังจากนี้เราจะมีอะไรร่วมกันอีกไหม
ก็คือหลังจากนี้มีอะไรก็คงจะแบบพี่ไดไปนี่กันไหมอะไรอย่างเงี้ยไปไปช่วยเรื่องนี้กันไหมก็เชื่อว่าเป็นเรื่องหมวดเดียวกันนะก็คือหมวดที่แบบเวลามีประเทศต้องการความช่วยเหลืออะไรอย่างเงี้ยก็ก็ร่วมมือร่วมใจกัน
เหมือนเหตุการณ์เนี้ยทำให้เราได้มานี่กันเนาะได้มาแบบคุยกันเยอะขึ้นเลย
จริงมันทำให้ จากไม่สนิทก็รู้สึกตกหลุมรักได้เลย
เหมือนโลกมันดึงดูดคนเข้ามาไหมคะพี่
จริงครับมันมันเป็นช่วงเวลาที่พอถึงเวลาปั๊บมันจะแบบมันจะหวานคนที่แบบ มาเออคนแบบเดียวกันมาเจอกันอะไรอย่างเงี้ยอย่างพี่เล็กพี่ใหญ่เองเงี้ยก็จะวนวนมาวนมาเจอกันได้มาทำงานร่วมกันได้มาอะไรอย่างเงี้ย
แต่ตอนนี้ภาพของพี่เกลือเองก็จะกลายเป็นครูเหมือนเป็นคนที่พอมีเหตุการณ์หลายๆเกิดขึ้นอ่ะคนก็จะพูดกันว่าพี่เกลือต้องเข้ามายื่นมือช่วยคนช่วยตอนนี้เรารู้สึกยังไงบ้าง
ก็ ก็รู้สึกก็รู้สึกยินดีนะครับที่จะเป็นหน้าที่ได้ทำหน้าที่ตรงนั้นแต่มันมันก็เป็นหน้าที่ของทุกคนแหละครับผมเชื่อว่ามันก็ทุกคนก็ทำหน้าที่ในการช่วยเหลือประเทศชาติอยู่แล้วเพียงแต่ว่าเราเองอาจจะแบบโอเคเป็นคนที่ทุกคนรู้จักเราอาจจะสามารถที่จะเป็นกระบอกเสียงในเรื่องของการช่วยเหลืออะไรเหล่านี้ได้เราก็ยินดีที่จะช่วยเหลือเรื่องนี้แล้วก็มันก็ไม่ใช่ต้องบอกตรงนี้ว่ามันไม่ใช่กำลังทรัพย์ของผมเลยมันเป็นกำลังทรัพย์ของทุกคนร่วมกันเราก็เราก็ร่วมด้วยเหมือนกับทุกคนนั่นแหละแต่เพียงแต่ว่าเราแค่เป็นเป็นเหมือน อ่าเออเป็นคนกลางในการช่วยเหลือครั้งนี้เท่านั้นเองครับ
แล้วพี่เกลือแอบกังวลไหมคะพอเราทำอย่างนี้บางคนมันก็จะมีคนที่คิดลบว่าเอ้ามันจะมีความโปร่งใสอะไรยังไงมันจะต้องมีคนอย่างเงี้ยเข้ามา
ใช่กลัวอย่างนั้นเหมือนกันก็เลยคือเราเป็นเป็นเป็นโครงการเนี้ยที่เราทำทุกครั้งที่ผมทำโครงการนะครับผมจะ declare หมดเลยผมจะเอาบัญชีให้ดูว่าเนี่ยบัญชีเนี่ยผมเอาเงินออกศูนย์บาทนะเงินเข้ามาเท่านี้ผมใช้แบบนี้ผมก็จะ list เหมือนแบบเหมือนทุกคนอ่ะเป็นเจ้านายผมอ่ะแล้วก็คือจะมี list ว่าเราซื้ออะไรไปจำนวนเท่านี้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 นี้เรามอบไปให้กับพี่พี่ทหารที่นี่ที่นี่ที่นี่อะไรเงี้ยอย่างโครงการที่เสร็จเนี่ยผมก็เพิ่งอัปเดตให้ให้ทุกคนที่ร่วมมาจากได้ได้ได้เห็นกันว่าเราช่วยไปสนับสนุนพี่ทหารได้สิบเอ็ดฐานด้วยกัน ใช่เพราะว่าวิธีการวิ่งของเราก็คือจะมีพี่ใหญ่พี่เล็กซึ่งเขาเป็นแบบกู้ภัยอยู่แล้วแล้วก็จะมีน้องๆตามจุดไปถามว่าพี่ตรงไหนขาดแคลนอะไร แล้วเราก็จะวิ่งเข้าไปช่วยตามจุดก็คือของไปส่งถึงมือพี่ทหารมีการถ่ายรูปยืนยันบางทีแบบในฐานที่แบบถ่ายรูปไม่ได้เพราะว่าเดี๋ยวจะอันตรายแต่พี่เขาอ่ะจะมีการมารับกลางทางแล้วก็ถ่ายเพื่อให้เห็นว่าเราเราได้มอบของให้กับพี่ทหารจริงๆเพราะว่าเราต้องการให้ทุกคนสบายใจจริงๆแล้วก็เอาบัญชีให้ดูว่าตอนนี้เหลือศูนย์บาทนะครับเอาเงินไปทำอะไรอย่างนี้อะไรเงี้ย
อ่ะสุดท้ายอยากให้กำลังใจพี่ๆแนวหน้าแล้วก็ถึงประชาชนทุกคนที่ร่วมแบบช่วยกันทุกคนเลย
โอเค สำหรับพี่ๆทหารคือ ผมพูดอยู่ทุกครั้งนะครับก็คือเป็นกำลังใจให้กับพี่ๆทุกคนมัน มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยกับการที่ ผมเชื่อว่าทุกคนรักชีวิตเนาะ ชีวิตคือสิ่งที่มีคุณค่าของทุกคนการที่ใครสักคนหนึ่งเขา กล้าแลกชีวิตของเขาเพื่ออะไรบางอย่างสิ่งนั้นมันต้องเหนือกว่าชีวิตมันก็คือประเทศชาติเป็นกำลังใจให้กับพี่ๆทหารทุกคนนะครับไม่ต้องห่วงว่าแนวหลังจะทอดทิ้งพี่ๆเราทุกคนรู้ถึงความเสียสละครั้งนี้แล้วเราก็จะสนับสนุนพี่ๆเต็มกำลังแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับทุกคนคนไทยทุกคนนะครับวันนี้ประเทศเรามีปัญหาสิ่งสำคัญที่สุดเราต้องการความรักความสามัคคีกัน ประเทศเราจะผ่านวิกฤตไปได้ด้วยการจับมือไปด้วยกันครับ
ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณนะครับ
พี่ก็ถ่ายรูปก่อน อ่ะขอกล้องนี้นะคะหนึ่งสองสาม
ครับ